ชาวเน็ตจับตามองใหญ่เลยว่าลิซ่าแบ็คพิงค์เนี่ยกำลังมีแฟนมีความรักหรือเปล่า วาสนาลิซ่าเนื้อคู่คนนี้เป็นอย่างไร ฝากกดติดตามแชร์ repost สรุปคลิปนี้ให้จบคลิปเดียวเลย คู่เดทลิซ่านะคะ ก็คือคนนี้ค่ะ คุณเฟรดค่ะ ที่เป็น generation ที่ 3 คุมบังเหียน TAG Heuer เป็นมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลก ตอนนี้นั่นเองค่ะป๊าดวาสนาลิซ่าแทโนน่ะ ชื่อเต็มของเขานะคะก็คือเฟรเดริกอาโนค่ะ เป็นนักธุรกิจและทายาทมหาเศรษฐีระดับโลก จะไม่ให้ข่าวลือนี้หนาหูได้ยังไงก็เล่นมีรูปคู่กันสักขนาดนี้ออกมาทียิบทียิบ อันนี้คืองานแรกที่ทั้งคู่ได้เจอกัน แต่ดูสิคะสายตาสปิงสปาร์สปกสเปกนะ และอัปเดตล่าสุดคือลิซ่าอยู่ไทยแต่นี่ค่ะ คุณเฟรดมาทำอะไรที่เมืองไทยด้วยจ้ายังไงก่อน ซึ่งก่อนหน้านี้ข่าวลือไม่หนาหูได้ไงคะ เพราะว่าลิซ่าไปที่ไหนเนี่ยคุณเฟรดตามไปดูด้วยตลอด และสังเกตสัญลักษณ์หัวใจขาวนี้ดีๆนะคะ ในทุกโพสต์ของคุณเฟรดและลิซ่าเนี่ยมักจะมีหัวใจสีขาวเป็นอีโมจิแทนใจตลอด และสังเกตนาฬิกา TAG Heuer นะคะ เห็นไหมว่ามีดำชมพูเป็นรุ่น Limited Edition นะคะ ที่สะท้อนถึง Blackpink มีนัยยะอะไรถึงลิซ่าหรือเปล่าจ๊ะแหมและลิซ่าตั้งแต่มีความรักเนี่ยนะคะ โอ้โห โตเป็นสาวใหญ่แล้วจ้า แซ่บเวอร์ รอยยิ้มสดใสเบิกบานสุดๆอะบลิงก็ยิ้มทั่วหน้าตามกันเลยสิจ๊ะ ชาวเน็ตจึงเชียร์สนั่นค่ะว่าคู่เนี้ย perfect match เหมาะสมมาก แม้ว่าหลักฐานจะแน่นขนาดนี้นะคะ แต่ว่าทางต้นสังกัดเนี่ยก็ยังไม่มีแถลงการณ์ออกมาแต่อย่างใดค่ะ คราวนี้ก็คงต้องรอทั้งคู่สักวันใดวันหนึ่งออกมาเปิดตัวเองก็แล้วกัน แต่เชื่อว่าตอนนี้ทั้งคู่กำลังคบหาดูใจศึกษากันอยู่นั่นเองค่ะ ฉันเขินแทนเขาวาสนาลิซ่าและชาวบลิงทุกคนล่ะคะ คิดเห็นอย่างไรฝากกดติดตามแชร์ repost ให้ด้วย ดาอัพคลิปพลังบวกทุกวันเจอกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ